สะไปดีท่านผู้ชมวันนี้สมเขาก็เห็นงานบวชเนาะเห็นงานบวชแล้วม <ligen> ืัอนี้สมเขาก็สิไปวัดไปบึงไปบึงไอ้จั่วเอาเครื่องไปให้ตืมเครื่องบุพเพเนาะแล้วสิ้ยางออกไปเนาะยาออกจากหน้าเฮือนสมเฮานี่แหละไปไปหาวัดกับโบ๊กไก่ก็คือว่าหลาสามชี้ห้อยมันวัดก็อยู่ทั้งหลังเฮือนหลังนี่นี่ทั้งหลังเฮือนสมเฮานี่แหละ ว่าทางสองห้อมันโค้งไปออกทางไงเลาจึงเลี้ยวายไปเนาะบัวเพื่นที่ยูบ่ะล่ะน่าจะยูหมนละน่าจะยู่เลยพี่เนาะนี่เดี๋ยววัดนะวัดนะยูหัวรลดอันวัดเนาะเห็ดสุมพายอันนี่นี่เขากันซีร่าไปจากข้างใน ยากพอทั awesome, ้งญ่แล้วเลี้ยวซ้ายไปหนูบัวบ้านนี่ขบวนเขามาตั้งอยู่บนนี้แหละขบวนแห่ขบวนแห่นั่นง้อไปวัดรง้อไปไปวัดรดูไปส่งเครื่องส่งเครื่องมาไหมเอาก็มานไปบัวบ้านนี่ขบวนใบแห่นล้วกันขนาดเอาตอนแห่บวชตัวปู่ยู่เป็นไง เอาจับเครื่อง้จีเ so ข้าจียังหมดส่วนด้วยโอ้ยไปจีหู้ว่าตัวฉันไปจีเข้าเนาะคุณบวกว่าหมดส่วนได้จีเข้ามือนั้นไอ้ไปหกโมงยังทันเขาจีอยู่เห็นเฮ้ยบูบูหอมเฮานี่จีไมีไผร่ไปไม่ได้เป็นผู้เดียวจีเข้าบอกว่าส่วนแด้ไเอาง้างง้างง้างแกก็ไข่ปลาเมื่อปลาเมื่อนะมีแต่อายก็พลอยเพิ่งนี่ไปนะบอกว่าส่วนแด้ น uh. oh. ี่รางวัลหนี่งไงเป็นจั่วจั่วสตูฮอกเอินไอ้จั่วจั่วอัดดีเออจั่วอัดอ๋อเอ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 อเพ่งไม่ออกเพ่งเออแล้วก็เอิญออกเออเอินผู้หญิงเอินแม่ออกเนานี่มอมมอหนีพี่น้องเอามากันนี่บุป็นนะมดยามหล่ะมากอกมากองน้ำธรรมดาที่นี่น่ะไม่น่า เอามาก,กอกรตำแจ้าที่อยู่ทางหน้าทางสมเฮานี่มีเดินตีดอกปีไก่ได้พี่น้องตีดอกปีไก่แล้วเบื้องนั่นก็มีอน,นาห้างขายยุคขายยาอันนี้กับป้อนมันทหารเห็นบ่เนี่ยป้อนมันทหารอยู่นี่วัดแห่กับม6วันเฮ2โมนงมนี่วัดอยู่ทางหน้าน,นี่วัดอ่ะเดี๋ยวใส่เข้าไปนี่ โอเ,เปเบาบวกไปโอ,อ้ยนี่แม่เมื่อ,มอ,มอเมื่อแม่ตัวเมื่อพ่อตัวเมื่อเนาะนี่ตำรวจมองมาตั้งด่านอยู่นี่แหละพี่น้องขั้นตั้งด่านย่ำใดเหนีอาแล้วมือม่อนมฮือม่อนี่เริ่มตั้งแล้วเลยนะตั้งก็ตั้งอยู่นี่แหละติดตั้งใส่หน้าวัดอย่เลยห้องวัดเลยคนที่เข้าวัดถึงยากเงีพี่น้อง วันนี้กุ้งใหญ่เด้หอมเย็นดีเลยพี่น้องเลยมือเส้านี่มือเร้านี่เขาตื่นมาประทานวันสิมาส่บารดีต่ว่าสมภารบูมาไ่บาเพะวอนเส้านี่ข้าเจ้าไปนิมนต์ทั้งนอกก็เลยบุมี่พาจักองค์ที่ออกไปนบินธบาทพี่น้องเฮ้าว่าเฮ้าเฮ้าสิมาเป็นสังกะรีเป้ถุงยา,างน้ำก้นเพิ่นขันดอกบังเอิญว่าสมภารเมาสมภารก็เลย มาบรทันขันเฮามาเฮากับได้อันนั้นดอกผัวว่าขาเจ้าไปหับกินมีมลทั้งนอกเดชพี่น้องนี่เมื่อวานนี่เฮากับบานนี่เราเฮายางอ้อมโบดตัวนี้เห็นบ่เฮาเอิ้นว่าศิมเนาะศิมหรือว่าอารามแต่นี่ก็เป็นหอแจกหลังไม้กับพวกไม้ดอกเห็ดได้ปีเกือบสองปีสามปีเลื่อยเพราะวาสองปีแล้วพี่น้องตัวนี้หลังไม้ตะกี้มันเห็ดอยู่ทั้งพุ่น ทั้งห,หลังพุ่นหลังอารามตัวนี้เนาะนี่อยู่ใส่เนยเหนเหมโจอดนะพุ่นบอสเห็นบ่ฮะเออตอลอมาตอลออันตอลอก็อยู่นี่เฮ่นซุมเฮาก็อยู่ทั้งหลังตัวนี้เฮ่นซุมเฮาน่ะ น네ี่ตอนนี่ังเดก้ก็จังโมงละบ่ที่สองโงละนี่ยังนีสามที่ยังเอาให้พอน้หย อยู่นี่เย็นดีโอ้พัดลมเนาะเออแต่มันลมมาทางสนามบินเนี่ยเออลมเข้าอยู่ดีลมมาทางนี้่หรือเปล่าเออห้องน้ำอยู่ทางหลังนี่เลยเน้หมอนี่เนี่ยเรามองอาบน้ำ่ยอาบห้องน้ำเลยอ่ะโอ้คือกันแลยนี่วันนี้ไ่ได้อาบเลยนะเอามือเศร้านี่บม่ได้ไปบินทบายทั้ ไปไปน้ำเพื่อนอะไปน้ำกันดิโอ้ยยังใครว่ามือเศร้านี่บะไรออกมาเมาก่อนละเมื่อคืนมือเศร้านี่เขาจะก็ออกมาเขาจะมาแล้วชอกบเเห็นเว้นพาจักตุนบินทบ,บาทววเราอ่ะจะน้อยติอ๋อไปงานในบ้านไหนงานในบ้านไหนดอกไม้ผมเออ โอ้พี่น้องครับบวชได้มือหนึ่งก็ออกคิดนิมนต์แล้วไงสมยัง่ไลมโอ้ยจังไรกันยางไปทั้งหลังอ่ะตัวแบบแบบนี้เพื่อนลุงเรียนท่นให้ตัวแซตหากันเลยแบบนี้เพื่อนลุงเรีันว่าแต่ทั้งหลังนี่ทั้งหลังเพื่อนสมเฮานี่พี่น้องเพื่อนกันอยู่ั่นบ่เพื่อนสมเฮานี้นี่ทั้งหลังที่ไปเพื่อนทั้งหลังนี่ โอ้ยนี่นี่พัดลมนี่เย็นเย็นจริงๆเย็นดีไปนนะทั้งพัดลมเลยทั้งลมมาเลยเย็นเย็นยู่นี่นน en, น en, ไนะโ,โ,มม en, นะโอ้เนี่มันขจาวพักพรที่เย็นเย็นนี่สนามบินอยู่ข้างหลังบ่น้องสนามบินนะได้นชิพาทุกคนในวงสนามบินมาฝากไว้ให้ทันทีฝากให้เพิ่งที่ สู้มุ่งเศร้าสู้จะพูดออกไม่ใช่ป่ะสู้ก็สู้ไม่เป็นที่จับปื้มแชะนางน้ำเขาก่อนคือบททองมันได้บทสู้นั่นแาว่ะบวชห้าหากมือนี่พนันสุดเป็นแล้วเออไม่ไ่้มาคัดซีกเป็นละกันออกปูนไปไหมห่เนาะเฮียนทองไม่เนาะสี่ม้งเศร้าตีกองนะสี่ม้งแรงอ่ะ โอ้มือเศร้านี่ตีกองใน,นี่ลูกมาตีนเขาอะ่ะโอ้เพออยู่นี่วัดนี่พี่น้องสี่ม้งเศร้าแล้วขเขาจะตีกองในสี่กองสมเฮากับผู้ลุกเลิกกับตื่นมาหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำเออมันโฮมเย็นดีไปวัดนี่นะโฮมเย็นดีพี่น,อออน้องเออไปย่างเรียบบึงสนามบินจังน้อยกันเด้อ như này Cái mò đợt nhôn này, ôi chứ này view View sẽ làm biển này ngam vậy Ngam có bọn xong hâu dù hẳn Bọn xong hâu dù hẳn hóa mắn Hóa mắn lại năn à Bọn mi tuần may lại phốt nè Nhi nhi, tôi bây giờ này nhi view ngam đấy โอ้คันว่าตัวแรงนี่มานั่งนั่งสมยนต์นี่นี่พี่น้องนี่โอ้เงาะงามเงาะโอ้นี่มันยนต์ไทยตัวพันพี่น้องยนต์ไทยยนต์ไทยกำลังสะขึ้นบ่หะน่ะเนี่ยยนต์ไทยสายการบินยังน้อตตัวนี้บางกอกเอเวบีบ่อืม้ม อยู่นี่มันข้าเจ้าบริ i i ปลูกต้นไม้ใส่ molecule, ยู่ม <duh. S 1> อ่อ, ú, อยเห็บนบ่อยู่บนสมเฮาอยู่นี่อยู่บนเงอนสมเฮาอยู่ให้มันข้าเจ้าปลูกต้นมงต้นไม้ใส่โม่เนี่ยละแถวนี้ก็มีมีต้นไม้หลายพันเนาะอยู่แถวนี้มันอยู่บนวัดนี่ละสว่าสะเยดีพี่น้องติดวัดนี่ละก็มีเงอนข้าเจ้าอยู่ทางข้างครัเงันข้าเจ้าเห็นบ่เงอนคนอยู่ทางข้างคัทั้งหลังก็มีห้องถอดห้องแถวอยู่พี่น้องเออเออุ้ย โฮมเย็นโฮมเย็นลมพัดมาดีอยู่พี่น้องโอเคเอาคลิปนี้ไว้สำเนียงก่อนเดินพี่น้องได้เอาไวส้สำเนียงก่อนจะโพสก,พกันมาในคลิปหน้าเมื่อเช้าขันนีบินทบ,บาทสุมเฮาอาจจะได้มาเนาะพอโมเล้นงนี่เขาบุ้ยเบี้ยงอย่างละสุมเฮากะซีเมื่อเช้าชิมายางลำกลนพลไปบินทบ,บาทนะพี่น้องเนาะโอเคเอาไวส้สำเนียงก่อนบบ๊ายาย